สวัสดีครับ ก็ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Lanna Sword นะครับ ก็ Lanna Sword ของเรานะครับก็ ผมมี มีเพจ Facebook นะครับ ก็คือใคร ใครสนใจดาบหรือต้องการขายดาบก็ ทักทักเข้าไปในเพจได้ไปคุยกันนะครับ ก็มีข้อมูลอะไรถ้าถ้ารู้ก็จะสามารถบอกได้ ก็มีบางเรื่องที่พอรู้บางเรื่องที่ อาจจะขอติดไว้ก่อน บางคนเขาเข้ามาถามนะว่าเออบางเรื่องผมไม่รู้ผมก็ เดี๋ยวจะไปถามคนที่รู้เขาให้นะครับ ว่าเป็นลักษณะอะไรยังไงนะครับ ส่วนใครที่มีดาบอยากจะขายหรือว่าอ่า หรืออยากจะซื้อก็ทักเข้ามาคุยกันก็ได้ ก็รับซื้อดาบเก่า ถ้าถูกใจก็ซื้อนะครับ ก็ มาคุยกันนะครับ โอเคนะครับ ก่อนเข้าเรื่องก็เดี๋ยว วันนี้เราจะมาคุยดาบเล่มนี้ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่า มีความน่าสนใจอะไรนะก่อนอื่นก็ ขอโชว์ผลงานหน่อยนะครับ เผื่อใครมีความสนใจในการลงรักนะอ่ะอันนี้ อันนี้ผลงานการลงรักดาบของผมนะอ่ะอันนี้ก็คือ ใครต้องการลงรักก็ทักมาคุยกันราคาก็ไม่แพงนะครับ ขึ้นอยู่กับวิธีการลงแล้วก็ เสร็จแล้วก็บวกค่าส่งแล้วก็ราวๆอยู่ที่ประมาณสี่ห้าร้อยนะอ่านี่ นะอันนี้งานลูกค้ายังไม่มาเอาเลยเขานัดจะมาเอาเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว แต่อาทิตย์ก่อนเขาจะมาแล้วแต่ผมไม่ว่าง ทีนี้เขาคงจะมานะอ่ะอันนี้ งานลงรักนะครับ ส่วนงานก็งานงานซ่อมแซมดาบนะ ก็มีประมาณนี้ นี่ก็ซ่อมหวายนะหวายขาดหวาย เติมให้เต็มนะบางที นะตามกาลเวลามันพังไปนะ มีโอกาสก็ใครอยากซ่อมก็ซ่อมได้นะครับ ก็ทักเข้ามาถ้าใครอยากซ่อมนะ อ่าแล้วก็ก็มีงานหวายเออก็บอกไปแล้วนะครับ อ่านี่ นี่ก็เพิ่งแหกหวายไว้นะครับ ยังไม่ได้เหลาเลย ก็ตลอดทั้งเย็นนะก็ได้เท่านี้ประมาณสามสิบเส้นนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คงมาเหลานะงานยากนะ งานหวายเนี่ยบางคนเออบางคนทักมาแล้วก็ต้องขอบอกในที่นี้ด้วยว่าเออขอขอใจเย็นๆหน่อยนะเพราะว่า คืองานมันช้างานหวายเนี่ยกว่าจะได้แต่ละเส้นลำบากนะ เดี๋ยว ของตกอุปกรณ์ตก โอเค วันนี้เราจะมาคุยถึงเรื่องอะไรนะดาบเล่มนี้นะ อ่ะบางคนอาจจะเห็นไปแล้วผมเคยโพสต์ถามไปแล้วดูภายนอกก่อนให้โชว์โชว์ภายนอก ดาบเส้นนี้ฝักฝักเป็นฝักเดิม แต่ว่ามีหวายมีหวายตรงปลายฝักเนี่ยประมาณสักเจ็ดแปดเส้นเนี่ยอ่าที่น่าจะคิดว่าน่าจะทำเพิ่มมา แต่ก็ทำได้ดีนะทำเท่าของเดิมเลยนะ อ่าโอเค ดาบเล่มนี้ใบยาวอยู่ ยี่สิบสี่ นิ้วนะ ยี่สิบสี่ นิ้วอ่าบางคนก็เอ้ย อาจจะคิดว่าเอ้ยนี่เป็นแบบใบอันนั้นนะอย่างนั้นอย่างนี้อ่ะที่รู้มาอ่ะ บางคนก็ว่าใบคาบางคนก็ว่าใบใบข้าวนะอ่า เขาจะตีความกันยังไงใบคาใบข้าวบางคนก็เป็นคำถามอยู่ในใจนะเอ้ย ตกลงใบคาใบข้าวต่างกันยังไงนะ แยกยังไงบางคนก็คิดว่าเอ้ยที่ตัวเองแยกอะถูกแล้วอ่า ก็ มีอยู่สองประเด็นมีอยู่สองวิธีการที่เขาใช้แยกนะ ผมจะบอกวิธีการที่หนึ่งก่อนว่า อ่ามีอยู่ส่วนหนึ่งนะครับที่ในกลุ่มคนเล่นดาบก็คือ ไม่รู้ว่าครึ่งหนึ่งหรือว่ามากกว่าครึ่งที่เขาใช้วิธีนี้ในการตีความว่าเล่มนี้คือใบคาหรือใบข้าวก็คือว่าเขาตีความโดยการเทียบจากโคนใบนะครับสมมุติโคนใบกว้างอยู่สองเซน กลางใบจะต้องน้อยกว่าสองเซนแล้วก็น้อยไปเรื่อยๆจนถึงปลายนะอันนี้ก็คือใบค่าใบคานะ นะที่เขาตีความว่าใบคานะแต่ผมไม่มีของจริงมาเทียบนะ เขาบอกเป็นดาบที่ค่อนข้างหายากก็คือโคนใบกว้างและไล่แคบไปจนถึงปลายใบนะ ไม่ใช่สันนะความกว้างของใบนะ กว้างสมมตินี่กว้างสองเซนนี่ก็เหลือประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด อ่ะ หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดห้า จนถึงปลายแหลมไปเลยอ่ะอันนั้น เขาเรียกว่าปลายเลี่ยมใบคาเลี่ยมภาษาเหนือก็บือว่าแหลมนั่นแหละอ่า โอเคนะครับ นี่สำหรับคนที่ตีความแบบนี้ก็คือเขามองจากถ้าใบโคนโคนใบเนี่ย อ่าโคนใบตัวเนี้ยแคบกว่ากลางใบ อ่าใบจะกว้างกว่าก็คือสมมตินี่สอง สอง สองเซนตรงนี้ต้องสองเซนกว่าอันนั้นเขาตีความเป็นใบข้าวนะเพราะฉะนั้น คนกลุ่มนั้นเขาจะมองตัวนี้ว่าเป็นใบข้าวไม่ใช่ใบคานะครับอ่าในกลุ่มนั้นนะในกลุ่มนั้นไม่รู้ใหญ่หรือน้อยนะ อ่า ส่วน อีกกลุ่มหนึ่ง อีกกลุ่มหนึ่งวัดจากความชัดเจนของใบเลยนะครับที่ที่มี อันนี้อันนี้ผมไม่ได้คิดขึ้นเองนะก็คือคำตอบที่ได้มานะหลังจากที่มีการสอบถามไปในหลายๆหลายๆส่วนนะ อ่า เขาจะตีความ จากความชัดเจนของใบเลยก็คือนี่ ความกว้างของใบก็คือมือบังเนาะอ่า นี่นี่เห็นไหมข้างบนเนี่ยโคนใบจะโคนใบโคนใบจะแคบกว่าแล้วก็ไล่กว้างไป เขาจะตีความแบบนี้ก็คือว่าไอ้ข้างบนเนี่ยคือใบข้าวชัดเจนเลยข้างล่างคือใบคาก็คือ ตีจากลักษณะของใบที่ความชัดเจนชัดเจนของใบก็คือว่าเอ้ย ใบนี้กว้างนะอ่าใบกว้างนะความกว้างของใบนะความกว้างที่มองเห็นชัดเจนก็คือ นี่ก็คือนี่ กว้างแบบนี้เขาตีความเป็นใบข้าวเลยนะ นะอันนี้ของกลุ่มที่สองนะไม่รู้มากหรือน้อย ครึ่งหนึ่งของคนที่เล่นดาบหรือว่า ส่วนส่วนน้อยของคนที่เล่นดาบหรือว่าส่วนมากนะ นี่ อันนี้เขาจะตีความว่าเป็น ใบคา โดยที่ตีจากลักษณะความชัดเจนนะครับไม่ได้ลงเจาะลึกรายละเอียดถึงว่าเอ้ย ใบคาต้องโคนกว้างแล้วปลายใบแคบนะอันนี้อันนั้นจะลึกไปหน่อย ถ้าตีความแบบแบบแรกใบคาแบบนั้นคือหายากมากแต่มีนะ ผมเคยเห็นผ่านตาแต่ไม่ใช่ของผมนะมีเห็นในกลุ่มแล้วก็ ก็พอรู้อยู่ว่าอยู่ที่ใครนะสวย แบบนั้นก็สวยไปแบบสวยมากนะหายากด้วยนะใครมีก็ขอให้เก็บก็ ก็ถือว่ามองว่าเป็นเป็นทรงดาบที่หายากนะครับ นะครับ ส่วนอีกกลุ่มที่ตีวางตรงนี้ก็เออมันมันก็ ความจริงแล้วก็เหตุผลทั้งสองกลุ่มก็ก็ก็ฟังขึ้นนะเพราะว่า คือคือเราจะมองว่าฝ่ายไหนผิดฝ่ายไหนถูกมันมันไม่ได้นะครับเพราะว่า เราเป็นคนรุ่นหลังแล้วไอ้เรื่องการตีความแบบนี้ เขาเรียนรู้มารุ่นสู่รุ่นนะครับปู่ย่าตายายหรือว่า อ่าผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการหรือว่าอาจารย์เนี่ย ที่สอนครูบาอาจารย์ที่สอนมาเขาถ่ายทอดกันมาแบบนี้เนาะ บางท่านก็ตีความอีกแบบบางท่านก็ตีความก็คือว่า คือ มันไม่ใช่กลุ่มเมืองเล็กๆที่ว่าเอ้ยคนนี้ตีความแบบนี้แล้วก็ทุกคนต้องฟังเหมือนกันก็คือทั้งอาณาจักรมีทั้งโอ้โห เมืองไทยใหญ่ไทยลื้อไทยเขินอะไรเนี่ยที่อพยพมาที่มาอยู่ที่เชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางน่านอะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนเป็นอาณาจักรแต่หลายที่อย่างเงี้ยคือการเรียนรู้การ การตีความในลักษณะของใบดาบเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปนะครับ อย่างเช่นไอ้ปลายไว้ที่ผมเพิ่งเพิ่งทำคลิปไปในคลิปที่แล้วอ่ะแค่ดาบเล่มเดียวก็ยังมีชื่อเรียกที่ต่างกันนะทั้งไว้หางเป็ดทั้งปีกไก่ ทั้งหางไก่เนี่ย หรือบางบางบางที่เรียกตั้งม้าเนี่ยเพราะฉะนั้นมันมันจะไม่แปลกเลยที่ว่าดาบเล่มนี้ จะถูกตีความไปคนละแบบนะหรือเรียกกันคนละแบบนะครับก็ก็อยากจะสรุปว่าเอ้ย ดาบเล่มนี้ บางกลุ่มเรียก ใบคานะครับแต่บางกลุ่มตีความว่ายังอยู่ในโซนของใบข้าวนะครับอ่าอันนี้ก็ไม่ผิดเนาะอยู่ที่อันนี้อันนี้ก็ผมก็ สำหรับใครมีก็ ถ้าคุณอยากพยายามหาคำตอบว่าดาบคุณเป็นใบคาใบข้าวนั่นคือ ผมว่า คุณคุณจะไม่มีข้อสรุปนะครับอ่าแต่ถ้าคุณยอมรับว่าในในข้อที่ว่าเอ้ย อ่า กลุ่มหนึ่งเรียกว่าใบคาอีกกลุ่มหนึ่งเรียกว่าใบข้าวอันนี้ผมว่าแบบนี้คุณจะเข้าใจแบบเคลียร์กว่านะคือบางทีบางทีคุณมองได้แค่ดาบดาบนี้สวยคุณชอบแค่นั้นนะครับมันจะเป็นใบข้าวหรือใบคาอันนี้ไม่เกี่ยวเพราะผมเพราะผมเก็บดาบผมเก็บตามความชอบผมรู้สึกชอบผมรู้สึกโอเคผมเก็บนะครับผมจะไม่เอาดาบเนี่ยถ้าดาบตัวนี้เป็นประเด็นว่าชื่ออะไรหรือว่าทรงอะไร คือจะเอาไปตีความไม่ชัดเจน มันยากนะครับ หรือว่าใครมาบ้านแล้วคุณหยิบดาบที่มันมาโชว์เงี้ยอ่า คุณจะตีความว่าเป็นใบข้าวใบคาผมว่ายากกว่าคุณบอกไปเลยว่าเอ้ยเล่มนี้ เอ่อบางแหล่งเรียกใบข้าวบางแหล่งเรียกใบคาเคลียร์กว่าแบบนี้นะอ่า ส่วนใบนี้คือคือมันชัดเจนอยู่แล้วก็คือเป็น ใบข้าวเอออันนี้อันนี้มีความชัดเจนในตัวใบ ยิ่งถ้าจะมองลึกแบบไปกว่านี้นะ ใบนี้ยิ่งตีความยากมันอยู่กึ่งกลางระหว่างใบข้าวกับใบคาเฉพาะใบนี้นะ คือโคนใบ กลางใบปลายใบ สองเซนเท่ากันทั้งหมดเนี่ยตีความยังไงอยู่กึ่งกลางเลยระหว่างเส้นแบ่งระหว่างใบข้าวกับใบคาเลยเนี่ยแหละ นะครับก็ที่สรุปแล้วก็ประมาณนี้นะก็ยังมีอีกเล่มหนึ่งนะ ถ้ากลุ่มสองกลุ่มที่สองที่บอกไปก็จะตีความว่าเล่มนี้คือใบข้าวนะเอ้ยเล่มนี้คือใบคา เพราะส่วนส่วนปลายใบเนี่ยจะมีความกว้างอยู่นิดนึงส่วนนี้โคนใบก็คืออยู่ที่สองเซนนะส่วนนี้ สองจุดสอง สองจุดสาม นี่แหละ เนี่ยก็ลักษณะใกล้เคียงกันแต่จะสั้นกว่าเล่มนี้ยี่สิบสามนิ้วนะ อ่ะโอเคนะ ก็เล่มนี้ก็เป็นดาบส่วนตัวผมเองแหละ ก็ค่อยๆบูรณะนานๆทีได้ ไหวมาวงสองวงไม่มีเวลาทำนะครับ อ่า ก็ สรุปเนาะอย่างที่บอกไปเมื่อกี้อ่ะ ส่วนเล่มนี้เอาส่วนตัวนะผมชอบผมผมชอบดูผมดูผมรู้ว่าเอ้ยผมรู้สึกว่าดาบเล่มนี้ลักษณะมี มีความน่ากลัวนะอ่ะอันนี้อันนี้ จบเรื่องประเด็นใบข้าวใบคาไปแล้วนะอันนี้ผมจบเองนะคนอื่นจะเข้าใจยังไงนี่ ก็แล้วแต่เขานะ ถ้าผมพูดอะไรผิดก็ขออภัยด้วยนะแต่ผมมองว่าดาบตัวนี้มีความน่ากลัวก็คือ มันน่ากลัวเมื่อเมื่อคุณคุณรู้สึกว่าเอ้ยถ้ามีคนเอาที่มาแทงคุณอ่ะโอ้โหแทงพรวดเดียวทะลุหลังได้ทันทีเลย นะ แต่ไอ้พวกใบข้าวอะไรพวกเนี้ยความกว้างของใบยังไม่เออ ยังมองว่าเอ้ยแทงเข้าไปแล้วมันอาจจะติดตรงซี่โครงซี่โครงอะไรไม่ทะลุแต่อันนี้ทะลุแน่นอนเลย น่ากลัวนะครับ คือ คือถ้าเจอกันในสนามรบเนี่ยผมว่า ไม่ไม่ใช่ไปเจอในสนามรบถ้าไปรบแบบผมว่าเนี่ยลักษณะของใบเนี่ยเน้นแทงเน้นในการแทงนะ ประสิทธิภาพในการแทงเนี่ยสูงมากนะครับ ส่วนเล่มนี้ เป็นสันนูนนะครับสันนูนแล้วก็ น่าจะดาบทาง ไทยหรือ ไทยหรือไทยใหญ่เนี่ยไม่แน่ใจยังไม่ได้ไปถามความชัดเจนจากใครนะแต่ว่าโดยลักษณะ ของใบเนี่ยสันดาบเนี่ยมีแต่รอยเลย มีแต่รอยโดนฟันทั้งนั้นเลยเนี่ยตรงบริเวณนี้ อ่าผมมีหลายเล่มนะที่ดาบที่โดนฟันลักษณะนี้ที่มีรอยโดนฟันตรงสันเนี่ยโอ้โห ก็บางท่านก็บอกว่าเอ้ยมันเป็นเป็นเชิงดาบนะสำหรับถามถามท่านที่รู้เรื่องเชิงดาบเขาบอกว่า เขาจะเอาสันดาบเนี่ยรับนะแต่สันเนี่ยมีแต่รอยฟันแต่คมดาบอะ ไม่มีแผลเลยเนี่ย เชิงดาบนี่ เดี๋ยวต้องหาหาโอกาสไปเรียนรู้เรื่องเชิงดาบบ้างละนะครับผมยังไม่เคยเรียนรู้เลยเชิงดาบเนี่ย ว่าเอ้ยบางทีเราเล่นดาบเราก็ควรศึกษาเรื่องนี้ไว้เหมือนกันนะว่าเชิงดาบเขาใช้มีวิธีการยังไงเวลารับเวลาฟันเวลาอะไรเงี้ย อ่าต้องไว้มีโอกาสนะต้องต้องหาที่เรียนรู้แล้วครับ ก็บางทีอาจจะพูดผิดถูกๆนะไม่รู้ว่าเอออันไหนผิดอันไหนถูกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สรุปเนาะว่า มีสองอยู่กลุ่มหลักๆที่ที่เขาตีความเล่มนี้ ไปคนละแบบนะครับนะครับ ก็ประเด็นไม่ใช่อยู่ตรงนั้นประเด็นอยู่ที่คุณเนี่ยที่เป็นเจ้าของดาบหรือคุณที่จะซื้อคุณชอบหรือเปล่านะครับจำไว้นะใครที่จะซื้อดาบ เอาที่ตัวเองชอบอย่าไปดูจากกระแสนะครับ ดาบมีหลายทรงหลายลักษณะมากคุณชอบแบบไหนคุณเก็บแบบนั้นก่อนนะครับแล้วคุณมีเล่มต่อไปหรือว่าเล่มที่สองที่สามมานะครับอาจจะเป็นทรงเดียวกันคุณค่อยมาดูพอคุณมีหลายๆทรงหลายๆแบบแล้วเนี่ย คุณจะรู้ว่าคุณชอบแบบไหนแล้วคุณก็ขายออกไปไม่เสียหายนะครับ ในอนาคตวงการดาบนะอนาคตไปได้อีกไกลนะครับราคาดาบ นะ วันหลังจะมาพูดเรื่องไอ้ ความ ความสำคัญของดาบโบราณนี่แหละว่าเอออนาคตเป็นยังไงนะครับ เรื่องราคาเรื่องอะไรเงี้ยดาบไม่มีเก่าไม่ไม่มีเก๊นะ มีแต่ใหม่กับเก่าเฮ้ยพักหลังนี่เหมือนรู้สึกมีมีปลอมขึ้นมาแล้ว ดาบใหม่ทำเก่านะถ้าดูเป็นก็ไม่มีปัญหา โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ